คนดองเพชรรอคนที่รักกันนะ <laughs> ต้องจำใจหน่อย วันนี้อัปเดตตัวละครใหม่มาก็แสดงว่าต้องมี leak มาตอนเย็นนะดิลองดูว่า leak ตอนเย็นจะเป็นตัวอะไร สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Genshin Impact กับแผ่น เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้5.7 เลยเหรอ5 จุดอะไร Oh yeah let's go เรามีอยู่ประมาณ50ก็ไม่ใช่50แต่กิโลไม่รู้จะช่างเถอะกดไปเลย ไม่มีตัวเปล่าใช่ท่าน มาเป็นเลล่าครับโอ้โห ไม่มีการันตีแน่นอนเพราะว่าเพิ่งกดบริษัทไปอะไร ไม่เหลือ ข้ามไปเลยกันโอลลอน อ่าฮะ ไปเร็วไปด้วยความเร็วอย่าไปกลัวน้อง30 โลผ่านไป มี เหลืออีก20 โลมีอยู่50จริงด้วย ฮึบ ไม้ติดโอ้โหดาบหาดิ เลสเลเชอร์ ดาบไร้ประโยชน์ มา ว้า50 โล โว้ยเงียบเงียบเป่าสาก จะได้อีกนิดนึง กดมา300อะจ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 ะ อ่ะ60 โลไป โอ้โห โอ้โห
60แล้ว หมดเกลี้ยงเลยนะเนี่ย
60 ไม่ออกแสดงว่าได้รับประกันแน่ๆว่าอีเวนต์นี้ได้แต่ว่าพี่ต้องเก็บหน่อย
ใช่น่าจะกลางน่าจะท้าย
ได้แล้วไม่รู้นะได้แต่ว่าได้แล้วไม่รู้ เอาแล้วครับผมก็ได้มาอีก10 โลแล้วก็
ลุย
And now โอ้โห
อ๋อ ความเหนื่อยที่ทำมา
โอ้ my god
70 โลเลยนะครับ
สุด สุด สุดตู้70ไม่ออก โอ้ โอ้ โอเคครับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับเดี๋ยวผมขยับไปแบบนี้ และ วันนี้ Abyss Blade นะครับซึ่ง ผมไม่มีคลิปรีวิว Escoffier เพราะว่า ได้ เอเชีย C2 มา C2 หรือ C1 วะ ได้เดเชียไปตัวนะครับ C3 แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมีตัดช่วงคลิปพวกรีวิว กาชา เก่งนะครับนั่นแหละช่างเถอะ มาดู Abyss ใหม่ดีกว่านะครับเมื่อโจมตีนับครั้ง ไปขึ้นกระแทก อ๋อฮะ ห้องล่างเหมือนเดิมปะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแต่ดูห้อง11เป็น ลานสองสีไม่รู้จะอวยทีมไหนเลยห้องมันเป็นทีมน้ำแข็งแน่นอนห้องล่างเป็นตัว ธาตุไฟนะครับ ชิวๆมาดูนี่ดีกว่า Abyss รอบที่แล้วมันแย่มากๆเลยเพราะว่า ห้องแรกแม่ง <laughs> หยาบเมื่อ ห้องแรกไม่ได้ใส่เป็นทีม อาวาดากอนเอานั้นมากระโดดใส่ได้แล้วตายอยู่ Alright น่าจะ ไม่หนักหนาเท่าไหร่ นะฮะ โอเคไปเลย ทีมแรกเราจะใส่เป็น แต่ทีมข้างล่างเราใส่เป็น อินดี้ เราอินดี้ทำไมอะ <coughs> นะฮะ ทีมบนนะ ทีมน้ำแข็งก็น่าจะไหวอยู่ใส่เป็นอายากาศแล้วก็นี่ แปะดีกว่า ห้องนี้ตัวนี้จะเป็น ตัวเฮลอีกสักหนึ่งตัวก็จะเป็นของ หลอดฮิวไม่ถึง แต่น่าจังเหรอ ไม่ เอาจะตัวไหนฮิวดิ เอามากระโดดก็ได้ไปเลย อินดี้ ขอปรับเก้าอี้แป๊บนึงนะครับเสียงมันจะแอดแอดแอดหน่อยเพราะว่าใช้มาจะ5 ปีแล้ว
律令に従え。
捕まえた。糸よ、工作せよ。せい。桜吹雪。
ご助力を。
雪を前。
魂よ。表層よ。
終わりね。撤収。痛がっちゃ嫌ね。失礼。
ชิลมากเลยนะครับวันนี้รอบนี้รอบที่แล้วที่ใส่มาตั้ง60 ตัวใส่มาทั้งบ้านก็ไม่รู้นะ
雪を前。
騒乱の憩い。やっ。命ずる。僕をたたえ。打ち続けて。堂々不意打ち。
仙人のご高来だ。風よ。はっ。
堂々不意打ち。
ใช้หินเจาะไปเลยนะครับ
やっほー。
ด้วยความสามารถของธาตุหินนั้นไม่แคร์ธาตุไหนอยู่แล้วนะ
世界を熱狂の渦にお披露目だ。絹のような弱さね。次。気をつけなさい。
โอ้ยเรียบร้อย 100%เลยนะเนี่ยไม่โดนยิงเลยเพราะว่า วันนี้ค่าจะง่ายนะ ถ้าเป็นฮิชารุ ฮิริชู
律令に従え。
ไม่เป็นอย่าง
糸よ、工作せよ。
いでよ。
桜吹雪。捕まえた。
やっ。
踊りなさい。どの目が出るかしら。
と。表層よ。決心と。
失礼。
อายากะแหวงม่วง <laughs> ไม่ใช้นานมากเลยอายากะเนี่ยจริงๆแล้ว
それ。
はっ、風よ。
打ち続けて。うん、気をつけなさい。そこ。
นี่ต้องใส่เป็นธาตุ ตีมันใช่ไหมโดนแดดด้วย
それ、
เออ
いつの間に。
秋風、幸運に帰す。
けなさい。お披露目だ。紅に染まって散りなさい。はっ、たもと。光り輝くがいい。気をつけなさい。ローズクラッカー。ピナキヤッホー。
โอเคครับ 11-3 ละ รอบนี้เหมือนจะเร็วนะฮะ ไม่หนักหนาเหมือนรอบที่แล้ว
痛がって。
命ずる。
踊りなさい。にゃっ、取った。
終わりね。
撤収、捕まえた。
天心直送。
失礼。
ふっ。
桜吹雪。かかれ。
じゃじゃーん。
はっ、風よ。
気をつけなさい。せ、堂々不意打ち。よっ。
せっ。
気をつけなさい。それ、ローズクラッカー。
ไม่ใช่ไว
ファッションは私が定義する。よっ、歌え、僕の名のもと。
八方の風、羽ばたかん。
堂々不意打ち。
โอ้มาคุกกี้
せ、
มาคุกกี้
よっ、たもと。
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม คือไอตัวนี้มันต้องเอาไฟตีเพียวๆเลยครับเพราะว่าบอสโลกผมไปตีมามันก็ เอ้ย เป็นอย่างนั้นแล้ว ตัวผมมันตัวไฟมันค่อนข้างจะน้อยนะ เราทำไอ้นี่มาแล้วดีกว่าไปลองทำเป็นทีม น่าสนใจงั้นก็ต่อผมเอาข้างบนเป็น เสียหายน้ำแข็งไง ข้างบนบัฟน้ำแข็ง 70% เลยนะ กูท่าจะแรงน่าดูงั้นก็ skill ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 70% ก็ เอานี่มาก็ได้นะครับข้างบน ห้องล่างนี้ต้องใช้ ไฟล้วนๆเลย My God ห้องล่างจะเป็นไฟนะซึ่งไฟติดกับไม้ก็น่าจะ เจ๋งอยู่ มา ได้ลองดิ ทีม นี้นะครับเพราะว่าไอ้นั่นมันแพ้ไฟอย่างเดียวอะดิ
律令に従え。お披露目だ。光り輝くがいい。騒乱の憩い。
踊りなさい。
ことを荒立てたのはやはり君だった。楽しんでいるか？さやかなプレゼントだ。
ご安心を。
良い一日を。盛大なサプライズを。
魂よ。
おっと失礼。
天心直送。
เอ้ย โดนแช่แข็งอยู่วิ่งมาได้ยังไง
深海の加護。
干渉すると。
歌え、僕の名のもとに。いでよ。神里流、消滅。失礼。ご助力を。
ไม่เก่ง ทีนี้ไม่เก่งเลย แก้ไม่ทัน แก้ไม่ทัน
ささやかなプレゼント。盛大なサプライズ。
命ずる。
ささやかなプレゼント。
ご安心を。踊りなさい。
盛大なサプライズ。
律令に従え。無礼者。
驚かせてしまったか。
失礼。お披露目だ。
干渉すると驚かせてしまったか。
雪を前。
บรรยากาศตีทีมอันนี้ไม่เข้าเลย
全部丸見えね。これこそが知恵の伝道。
みんながそばに。
清掃を開始します。霧となって散りなさい。
烈日よ、私に従え。
ไม่มาลง
石煙に葬られよ。
再構成します。
全力攻撃。
覚えたわよ。
ได้อยู่ แต่ว่าข้างบนต้องเร็วกว่านี้หน่อยข้างบนต้องเปลี่ยนทีม
福育の語り。
เอามาลองทีมข้างล่างกันเฉย
知識はあなたにも痛くしちゃ。
โอเคได้ คนไม่เร็วเลย
光り輝くがいい。たもと、ファッションは私が定義す。
風よ、仙人のご高麗だ。
ローズクラッカー。
どうぞ不意打ち。避けられる？はっ、いや。
次。
驚かせてしまったか。
絹のような弱さね。
僕をたたえ。
ささやかなプレゼントだ。
ローズクラッカー。
盛大なサプライズを。
好きなリロースの特注。これってサンダンス？
おっと失礼。
で、
驚かせてしまったか。
いや。
中マジックショーといこう。
本に基礎。
静かに鑑賞するといい。
それ、やっほー。
世界を熱狂の渦に。紅に染まって散りなさい。
避けられる？
驚かせてしまったか。
打ち続けて。
คนบ้านเดียวกันแท้
うんうん、いい感じ。
失礼。
どうぞ不意打ち。
ない。マジックショーといこう。
わお。
手伝って。
<coughs> โอเค
管理します。
私のお家にいらし。
霧となって散りなさい。
燃えよ、この天下で裁く。
ตีแทบจะไม่เข้าเลยนะครับตอนนี้มันติดบัฟติดนู่นติดนี่แต่ว่ามันมีบัฟความเสียหายมาให้เพิ่มมาอีก
覚えたわよ。
โอเค
頭上を焼き尽くす。石煙に葬られよ。
はびこりなさい。これこそが知恵の伝。
ค่อยตีได้ ไม่ยากครับ
我に光。
ยังมี damage ไม้เลย
燃えよ、せい。
ตอนนี้แทบจะไม่เข้า
頭上を焼き尽くす。アクセル全開。この天下で裁く。せ
痛くしちゃうかも。私のお家。
清掃を開始します。
燃えよ。
ชนะได้เพราะ damage ไม้อย่างเดียวเลยไม่ได้เหี้ย
絹のような弱さね。
はっ、風よ。
เอ้ยมีแค่ตัวนี้จริงเหรอ F2 มีแค่ตัวไอ้ F ตัวนี้จริงเหรอ
光り輝くがいい。
เกิดอะไรขึ้นกับอาบิส
はっ、風よ。
どうぞ不意打ち。
มีนี่ด้วยมีไอ้หมอนี่ด้วยดีกว่า
ご高麗だ。
紅に染まって散りなさい。
気をつけなさい。よっ、ファイヤー。ま、岩元素なんだけどね。
はっ、散れ。
僕をたたえ。どうぞ不意打ち。たもと。いや、
มันจะมีตัว
よっ。世界を熱狂の渦に。
นี่มาครับเลย
落とし物のお知らせが公開されたぞ。
เอ้ย
受け取りに来るやつがいないかパレメルモニアで待とうぜ。
เอ้าโหมันยังไม่ลงเกิด
不意打ち。
ไม่เล่นนานไม่ได้เจอนี่นาน
風よ。
ファイヤー。
八方の風、羽ばたかん。
よいしょ。
ปัดไว้
わお。気をつけなさい。
นี่
次。
気をつけなさい。
โอเคห้องล่าง
手をつなぎましょう。
燃えろ。みんながそばに。
これこそが知恵の伝道。
福育の語り。
アクセル全開。石煙に葬られよ。せい。
อู้
散れ。
全力攻撃。
もっと慎重に。
はびこりなさい。
不浄を焼き尽くす。止める勇気はあるか。
霧となって散りなさい。
この天下で裁く。
เอ้ย
せい。
โอ้ยเบิร์นก็เอาเรื่องนี่ ก็เลยที่คนกดตัวละครมาบ่อยชั้นนี่มันจะได้เต็มผ่านด้วยเดี๋ยวนี้ ห้องบนพัดมาแข่งไม่ได้ใช้
ヤッホー。
はっ、風よ。光り輝くがいい。ファッションは私が定義する。
ファイヤー。ま、岩元素なんだけどね。
ข้างบนมีแค่2ห้อง
堂々不意打ち。
เราจะไปจัดไปตีได้อีก
ほっ。世界を熱狂の渦に。
堂々不意打ち。気をつけなさい。はっ。
散れ、風よ。
絹のような弱さね。
秋風、幸運。
光り輝くがいい。お披露目だ。
ローズクラッカー。スピナビロ堂々不意打ち。ヤッホー。
โอ้โห ห้องบนบ๊อบน้ำแข็งคือไม่ได้ใช้เลยเอาจริงๆเลยเฮ้ย เอาเลย
管理します。
ふふ。私のお家にいらし。
みんなは俺が守る。
燃えよ、止める勇気はあるか。
ตีทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เอาไประเบิดโอเคไป
我に光。清掃を開始。
頭上を焼き尽くす。
みんながそばにいてくれれば気分。
覚えたわよ。知識をあなたにも。
石煙に葬られよ。
霧となって散りなさい。
ไม่เคยเอาเบเบอรี่มาลงอาบิสจริงจังก็ทีเนี่ย
痛くしちゃうかも。
くらえ、全力攻撃だ。
เดี๋ยวรอ
加速するぞ。
โอ้ยอย่างน้อยมันได้มาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของร่างหลักเอาจริง มาคุโท
私のお家にいらっしゃい。はびこりなさい。
みんなは俺が守る。
列この天下で裁く。
ไม่จำเป็นต้องแรงนะครับรอบนี้ ชิลอ่ะไอ้รอบนี้ชิลมากเลยโอเค รอบที่แล้วนี่แบบลากเลือดนะครับรอบนี้เนี่ยชิวคลิป20กว่านาทีเดี๋ยวไม่ ต้องตัดช่วงออกแล้วกันนะครับ นั่นแหละนะครับ ช่วงกาชาก็จะไม่มีนะเพราะว่า นี่ก็อยู่ว่าได้ตัวอะไรเอ้ยเดี๋ยวกดสัก10โลอ่ะ ก่อนปิดคลิปนะครับ ทิ้งไปถ้าไม่ได้ก็ไปกดอาจารย์เลย เรามีทั้งหมด800เพิ่มมานะครับ อีก ของมัน เฮ้ย ได้เลย เออ เออ เออ
科学料理のシェフ、
โอ้ย ได้เลย
カーネル・デセール・
โอเคได้ทำ Escoffier กับอาจารย์พร้อมกัน
エスコフィエよ。鎌倉におられたお方の賓客であるあなたは。
อ่าฮะ โอเค ให้อภัยนะครับ ให้อภัย Escoffier เพราะผมเพิ่งกดไป 20 โลแล้วออก Escoffier สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิป ก่อนจะรีวิว Escoffier แล้วกันนะครับ รู้กันคลิปนี้จากคลิปนี้นะเดี๋ยวคนต่อไปเป็นคลิปรีวิว Escoffier แน่นอนครับ ไปเจอกันคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปอะไร และได้ไปเกนชินแน่นอน สวัสดีครับ
加速するぞ。